เดียร์น่าพูดแล้วหลังแชร์ว่อน ที่แท้แฟนปริศนาคือดารารุ่นใหญ่คนดัง กลายเป็นประเด็นที่นางเอกคนสวยเดียร์น่าฟรีโปต้องออกโรงเคลียร์หลังโลกโซเชียลมีการแชร์ข่าวปลอมทำนองว่าแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบกันแบบเงียบๆไม่เปิดตัวมาถึง ห้า ปีที่แท้คือนักแสดงและผู้กำกับรุ่นใหญ่อู ธนากร พร้อมมีการระบุข้อความว่า ซุ่มเงียบคบดารารุ่นลูก อูธนากรวัย ห้าสิบ ปีเฉลยแอบปลูกต้นรักดารารุ่นน้องไม่บอกใคร ซึ่งก็มีหลายคนที่หลงเชื่อ ล่าสุดเดียร์น่าออกมาเคลียร์ให้ฟังว่า เห็นหนูก็งงมาก เอาจริงๆสำนักข่าวนั้นก็แอบมั่วมากๆอยู่นะ ไม่ได้มีมูลอะไรเลยหนูกับพี่อู๋ไม่ได้คุยกันนานมากแล้ว มีแค่ทักทาย happy birthday ตอนเห็นข่าวแล้ว ก็สงสารพี่อู๋ไปดึงแกมาเอี่ยวทำไมมองเป็นเรื่องขำๆเลย แต่ก็มีคนที่เขาไม่ได้กรองแล้ว ก็เชื่อเยอะมากงงแล้ว ไม่หยุดลงเรื่อยๆลงใหม่ ทุกปีไม่รู้จะแก้ยังไงแต่ก็ไม่ได้ action ขออภัยพี่อู๋ด้วยนะคะที่ทำให้ต้องปวดหัวไม่ใช่ใช่เกรงใจ พี่อู๋เลยกับพี่อู๋นี้ เป็นพี่ชายที่รักมากๆเสพข่าว ก็ต้องกรองก่อนนะคะต้องกรองนิดหนึ่ง